สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับนะกล่องที่ผมจะเปิดก็จะมีกล่อง Mystery นะครับนะแล้วก็กล่อง Revolution แล้วก็กล่อง Black Knight นะครับนะก็ Mystery Skin Box เนี่ยก็กล่องละสองร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับสิบห้ากล่องก็ตีไปหลายพัน จี ซี เลยนะครับนะแล้วก็ Revolution กล่องละเออหกร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับนะก็เปิดสี่กล่องนะครับนะ แล้วก็ Black Knight อีกหนึ่งกล่องนะครับที่ได้มาจาก AirDrop นะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย จี ซี นะครับนะ ในกล่อง Black Knight ก็จะมีของประมาณนี้ อันนี้คือ rare สุดนะ แบบว่าเป็นของที่แบบมีมูลค่าที่สุดในกล่องนี้ก็คือ custom ปีกนะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับนะ แล้วก็กล่อง Revolution นะครับ ก็จะมีพวกกระเป๋าล่องหนนะครับ ใบละหกเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ Heavy ปีกสีแดงครับ ตัวละ สองสามพันกว่าบาทนะครับนะ แล้วก็หมวกเอ่อ Angel นะครับ พวกหมวกปีกนะครับอันละพัน แล้วก็ custom ปีกตัวละพันนะครับนะ เราก็อยากจะได้แบบ พวกของพวกเนี้ยอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นสีแดงๆนะครับ สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะครับนะ แล้วก็กล่องเอ่อ Mystery นะครับ มีสิทธิ์ได้พวกเอ่อ Heavy Chrome พวกเอ่อของต่างๆในเกมเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ เกือบทุกชิ้นนะ แต่ก็ไม่ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ มูลค่าทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่า จี ซี นะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนะ โยมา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 เปิดกล่องกันเลยครับผมนะ ในตอนนี้เราก็ลงเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็มูลค่ากล่องทั้งหมดนี้ก็ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับนะ อ๋อเดี๋ยวเริ่มจากกล่อง Mystery กันเลยนะ เอาของดีสัก สองสามชิ้นก็พอละ ไอ้กล่องนี้มีร่องหนหลุดมาหนึ่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ โอเคครับ ไปกล่องแรกกันเลย เจ็ด เค H อ่า Honey Honey นะครับ Honey นะครับ ลายอะไรไม่รู้นะ ถือว่าเป็นปืน rare เลยแล้วกันนะครับปืนนี้ โอเค ขอไปเป็น Heavy อะไรก็ได้นะสักตัวหนึ่ง โอ้โห หมวก เอ็ม แอล จี มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย คือโคตรขยะ เอาจริง หมวกนี่คือขยะมากครับผม เออ เอส อาร์ จี ก็ ก็ถือว่าโอเค แต่ก็ไม่ค่อยดีครับผม คาร์บิดน่าเบื่อว่ะ เดี๋ยวนี้คาร์บิดเขาไม่ฮิตแล้ว เอ็ม ที วี โอ้โห E TWO E TWO สายเกลือจริงครับผมบอกเลย โอ้ไม่ ไม่ work ว่ะ โอ้โห หมวกโง่ๆฮันนี่อีกแล้ว ฮันนี่สีเหลือง เฮ้ย มันออกซ้ำกันนะ นั่น โอ้ Star Wars สีแดง โอ้โห สุดยอดครับผม อันนี้ใครสนใจก็ทำมาซื้อแล้วกัน น่าจะเป็นแบบสองด้ามเนาะ อือหือ คือกล่องนี้ไม่ ไม่แนะนำให้ซื้อมาเปิดนะครับ มันเป็นกล่อง กล่องเกลือดีๆนี่เองนะครับนะ ของดีๆไม่ค่อยออก เอาไว้ง่ายดูดิ ของเกลือปลาไปกี่ชิ้นแล้วหนึ่งสอง นี่คือเกลือนะ อันนี้คือผมจะคัดไว้ของเกลือ คือเยอะอะ ของดีสิบห้ากล่องมีของดีประมาณนี้เอง ที่ว่าเป็นของดีๆหน่อย ที่เหลือก็เป็นของเกลือหมดเลยนะครับ โอเค เริ่มจากกล่อง Black Knight แล้วกัน ฮึบ โอ้โห เอ็ม สิบหก ทำไมไม่ออก เอ่อ เอส วี ดี Black Knight อะไรอย่างงี้นะ อืม เสียดาย เสียดาย โอเคครับ กล่อง Revolution นะครับนะ สี่กล่องสุดท้ายนะครับนะ ต้องมี Heavy ปีกแดงแล้วแหละ จังหวะนี้ โอ้สกา ปีกไหม เฮ้ย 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 ดาบครับผม โอ้ย ดาบนี้อยากได้พอดีเลย แต่ว่ามันก็ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ครับ มันก็ไม่ถือว่า ยี่สิบ สามสิบ เอ็ม ไม่ ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ อยากได้อยู่พอดีเลย เฮ้ย เฟี้ยว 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 ถือว่าโอเค ผ่าน ผ่านดาบนี้ Heavy ไป โอ้ กระเป๋า medium ครับ กล่องสุดท้าย โอ้ สกาครับผม ถือว่าแจ๋วแจ๋ว ก็ในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเออดาบตัวนี้ครับ ที่ว่าจะเฟี้ยวสุดละ เดี๋ยวเราจะทำเออรูปปกนะครับ แบบหลอกคนดูแล้วกันนะ ว่าจะเป็นแบบเราได้ heavy นะ แต่เราไม่ได้ heavy แล้วกันนะ เออ ใคร ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผมนะ ก็หมดไปแล้วสำหรับกล่องนะครับ ก็คือเกลือง่ายๆ คือเกลือมาก ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ไปซื้อไอ้กล่องไอ้หาเนี่ย อย่า อย่าซื้อมาเปิดเลย กล่องคือแบบของดีๆมันออกยากครับ ซื้อกล่องนี้ดีกว่านะ น่า น่าลุ้นกว่าเยอะครับผมนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย